เองเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยครับ กับการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ของนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันนี้ผมเห็นด้วยครับ ฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับ เงินมีเยอะครับประเทศไทยเงินมีเยอะ ตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่าแต่หมื่นและ20,000ก็แจกได้ ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเท้งนะครับผม
Digital Wallet เติมเงิน 10,000 บาท โครงการโปรดของดิฉันเลย มาแน่ๆค่ะปี 69 ถ้ารัฐมนตรีมองใหญ่ นะคะแจกแน่ๆค่ะแต่มีเงินแจก 25,000 ล้านบาท ใครจะเป็นผู้โชคดี2,500,000 คนเราต้องมาลุ้นกันแบบที่เราลุ้นกันใน Entertainment Complex คือลุ้นยิ่งกว่าหวยค่ะว่าจะเป็นกลุ่มเยาวชนอายุ 16-20 ปีคนทำงานอายุ 21-25 ปีหรือจะเป็นกลุ่มคนที่ใกล้เกษียณ 55-59 ปีที่จะได้เงินตรงนี้ไปแต่ท่านชาดาก็ยังยืนยันบอกให้แจกเลย แจกเลยไม่งั้นได้นายกเท้งแน่ๆแต่แจกแบบนี้ค่ะถึงใกล้เลือกตั้งแจก 20,000 เลยก็ได้ก็ยังได้นายกเท้งเหมือนเดิมค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ